โอ้ย โอ้ย
ไหนมีใครหนีใครมาปะจ๊ะถ่ายได้หรือเปล่า
ถ่ายได้ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ
ใครหนีใครมาหรือเปล่า
นี่วันอาทิตย์ไม่ได้หนีใครมาเลย
แบงคอกทักคลัส
<laughs>
วงสวิงดีมากเลย วงสวิงดีมากเลย ไปแล้วบ๊ายบายทุกคนกลับบ้านดีๆนะจ๊ะ
ครับผมบ๊ายบาย
เหมือนกันค่ะกลับบ้านดีค่ะทุกคน
<laughs> ไม่ได้ไปหรอกพี่
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
thank you จ้าขอบคุณมากขอบคุณมากเลย อะไรนะก็คือบ๊ายบายแต่เดินออกไม่ได้ เออ แบงคอกทักคลัช